ครับผม Resident Evil สี่ Remake Chapter สอง มาต่อกันเลย
くそ、
โอ้
装備を取られたか。
กดผิดกดผิดกดผิด <coughs> โอ้ยยังไม่หายเจ็บคอเลย ไปลุยกันต่อ เก็บมีดนะ อันนี้ต้องเก็บมีดนะ ไม่เก็บไม่ได้ โอเค วิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆ บทอะไร สเก็ตซอมเด้ สเก็ตซอมเด้ อะไรของมึง เออ ตายซะ โอ้ย เดสโกเร อ๋อ รัดโล อยู่นี้ไว้ อย่างเงี้ย นั่นแหละ เตะแอ่งเลยนี่
いいの入った。
ดีเหมือนกันนี่ โอเค ฆ่าหนูก่อนนะ อืม ฆ่าไปแล้วหนึ่ง หนูอีกตัว วิ่งวน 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 อืม ฆ่าไปแล้วหนูตัวที่สอง กด E แป๊บ โอ้ย เดสโกเร มึงนี่ตาถั่วจริงๆ ตาถั่วจริงๆ โอเค ฆ่าหนูก่อน โอเค วิ่งวนมาอีหนู อีหนู อีเขียไม่โดน เออ เรียบร้อย <coughs> ทิ้งแบบ ยังไงก็ไม่ได้ใช้แล้ว โอเค บิดเกลียว โอเค รีบไป ด่วนๆ กระจับปุ๊บ อืม กระจับปุ๊บ อืม แล้วก็กิ้ง อ่า ได้ของคืน เรียบร้อย
返してもらうぞ。
ขอคืนแล้วนะ รีโหลดแป๊บ ยังไม่ได้รีโหลดเลยนี่หว่า
あいつは？
ไอ้หมอนั่น
それじゃあ取引を始めようぜ。
ผ่านไปเลย เดี๋ยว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  เก็บก่อน อ่า นั่นแหละ เผื่อมีของล้ำค่าอะไรอีก
ここどこだよ。
ดอนเดส ดอนเดส อืม ติดขี้ไปดิ ดอนเด ดอนเดสอะไรนะ ดอนเดสตะ <laughs> คำพูดที่ปากมึงเหรอ โอเค เริ่มจากเฮียนี่ก่อน หัวเน้นเน้น หัวเน้นเน้น โยช โยช เห็นปะ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งตรงเนี้ย เรายิงไม่ได้ไง เออ เออ ตายไปซะ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก มีอีก อ่า นั่นไง อุ๊ย เฮียไม่โดน โอเค หัวเน้นเน้น นี่ หัวเน้นเน้น หัวเน้นเน้น ยิง มึงด้วยอีเจ๊ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ ตรงนู้นก็จะมีอยู่นะแต่มันไม่ยอมสปอนไงมันจะสปอน ตอนช่วงกูลงมา โอเคค่อยเดินก่อนนะ ขอเงียบๆก่อนแป๊บหนึ่ง เงียบๆก่อนเงียบๆก่อน อ่าแล้วมันก็จะสปอนมาละ อืมขอเงียบๆก่อนนะเงียบๆก่อน เงียบสุดเท่าที่จะทำได้ อ่าตอนนี้ปกติตอนนี้ปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่าตรงนู้นหนึ่งตัวกูเห็นนะ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า <coughs> โอเค ขอเงียบๆก่อนนะครับ ไอ้เหี้ย แล้วแตก ตรงไหนวะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่หมดสักที โอ้ยระเบิด โอเค ขัด อุ้ยไปโดนไปโดนไปโดน เอาแค่สกัดเอาแค่สกัดก่อน เฮ้ย มีตัวหนึ่งใช่ไหมตรงเนี้ย อ่าใช่จริงด้วย นั่นแหละระเบิดไปซะ ไม่ต้อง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  ยิงไปยิงไปยิงไป งอกเหรอ งอกเหรองอกเหรอ ชอบงอกไอ้พวกนี้ชอบเล่นงอก หมดยัง <coughs> หนีนะกูผ่านแบบเงียบๆมาได้ อีกตัว ต่อไป นั่นมานั่นมานั่นมา โอเคเรียบ ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะ โอเคมีเจ๊อยู่หนึ่งตัวข้างใน เพราะฉะนั้นกูเพนละกูไม่อยู่ละ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอเครอดละ ง่ายๆ <laughs> ระเบิดมาอีกเหรอ เฮ้ยกูลืมเก็บ โอเคขออนุญาตไปเอา small key นะครับ จำเป็นจริงๆ small key แหม่งเอ้ย ไอเอสตา ทอมสัน ขอสู้เพกหน่อย เออ เราไปอีกทางนึงไม่ได้ละ ต้องต้องอ้อมแบบนี้ ลืมไปเลยแม่งต้องเก็บ small key โอเคถ้าเจอตัวอะไรขวางทางยิงแม่ง ลืมไปเลยลืมเก็บ small key เลยโอเคทีนี้เราไม่ลืมละ <laughs> ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่มาถึงก็ได้อยู่อะ <laughs> โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนหมุน โอเคเรียบร้อยแล้วก็หมุนซะ อ่ะ <laughs> หมุนนกไหมหมุนนกไหมเออทีนี้ก็เอา small key นี่ไปขาย
依頼はうまくいったみてえだな。
ซาซึงอ่ะ อ่าปิดไป เอ้ยไม่ใช่ จะปิดทำไมล่ะ เออบ้าเปล่ากู โอเคได้มาแล้วหน้ากาก หน้ากากหนึ่งใบงงๆ <coughs> ยิงยิง มึงไม่ต้องเลยไม่ต้องเตะแม่งเลยนี่ยิง มึงก็ด้วยหัวแตกไปดิไม่ต้องงอกด้วยมึงอะ ไปไป ไม่ต้องเลยอีเจ๊อีเจ๊มึงชอบเล่นจับนะมีอาวุธมึงชอบเล่นจับนะ มีอาวุธชอบเล่นจับนะมึงอะ โอเคเก็บของได้สบายสบายชิวๆ นี่ก็ต้องเคลียร์กับดักด้วย เออตืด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  โอเค มีนี่อันหนึ่ง โอเค ทำลายกับดักหมีก่อน โอเคทำลายกับดักหมี เรียบร้อย หวัดดีเรื่อย รอนานไหมเพื่อน เตะแม่งเลยนี่ เตะแบบระเบิดด้วย ล้มล้มดิ ล้มดิ ล้มให้กูหน่อยล้มให้กูหน่อยล้มให้กูหน่อย ไม่ออก เตะแม่งเลยนี่ มึงอะไรเริ่มตายไป
やっとか。
แฮร์รี่เตะแม่งเลย ล้มตายตายตายกูหน่อยเออนั่นแหละเออตายกูหน่อยเถอะกูไหว้ละ เอ๊จำไม่ผิดนี่ไง อ้าว ไม่ได้ตกหล่นเลยเนาะ เก็บแล้วเนาะของ โอเค อืม กับดักหมี อืม เรียบร้อย สบายสบายชิวๆ เอาเบอร์ศูนย์หนึ่งเล็ง ยิง เดี๋ยวต้องใช้อีกเอาเบอร์ศูนย์หนึ่ง โอเค ไปเอา small key เดี๋ยว
悪くない家だ。
unlock ก่อน
この村
นี่ไง
にしては。
small key ลูกเกี้ยง ตั้งปึ๊บ ใบไม้ หมู เด็ก เรียบร้อย ลูกซองดีกว่าวะ make sure make sure อย่างนี้ไปเลย อืม โอเค อ่ะ ขึ้นปึ๊บ แล้วก็ขยับอีกหน่อย แล้วก็ขยับตรงนี้แฮะ ได้แล้ว อ่ะเฮียมันได้แล้วดิ อ่า เนี่ย ตอนแรกมันตรงแล้วทำไมอยู่ๆไม่ตรงวะ บัก บัก โอเค <laughs> ดูนะ ดูนะ ทำอะไรดู <laughs> แม่งดูตลกดีอะ <coughs> โอเค ไป จบ chapter